อะไรแล้วลูก เหนื่อยวะอย่าดัง เข้าใจไหม วันนี้ต้มยำปลาหลดจ้านี่ไข่เจียว มะม่วงมีอยู่2 ชิ้น เน่าหมดมี2 ลูกมันลืมมาใส่ตู้เย็นน่ะ ต้องออกไปหาซื้อมะม่วงมาไว้ให้ยินไม้กินกับข้าวอีกก็มั้ง แขนโดนอะไรมาเหรอยายล้ม ยายล้มแขนหัก หวัดดีนะจ๊ะหวัดดีทุกคนจ้ะ ปลายรถนะยกตัวไปเลยนะ ไข่เต็มท้องนะ มื้อนี้ต้องกินปลายรถให้หมด3 ตัว
อืม
กินมื้อ
มันรู้จัก
กินให้หมด3 ตัว
อืม
ถึงจะแข็งแรง น้ำพริกยังมีก็ผักหญ้าอะไรก็ไม่มีเลยวะ อยากกินผักตรงผักต้ม หาหุปงหุปีมาต้มกินได้มั้ย สวัสดีจ้าพี่ตา มีโอกาสได้คุยกับยายอร่อยกินเยอะจ้ายายจ้าขอบคุณครับ ผักนางกลางหญ้าไม่มีอะไรกินเลย สดกับน้ำแล้วเนี่ยปลาเนี่ย เคี่ยวจนเละแตกงาแล้ว ค่อยๆแกะ กินมะเขือเทศก็สักลูกหนึ่ง อะไรวะ อร่อยไหมยาย นั่งดู ข่าวคุณยายช่อง7เมื่อกี้นี่ค่ะ ข่าวอะไรอะ ข่าวคุณยายอะไรเอ่ย ดูแลใส่ใจคุณยายดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติเนาะ ที่เราจะต้องดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายใช่ไหม <laughs> กินเยอะยายมะเขือเทศน่ะผิวจะได้สวยๆ <laughs> เห็นยายกินข้าวหิวข้าวเลย ยายเขียวกินข้าวยังแล้วพี่เปีย วันนี้ทำอะไรให้ยายเขียวกิน เห็นยายกินข้าวแล้วก็ อะไรนะ หิวเลยใช่ไหม ยายออกช่อง7ด้วยยายออกช่อง7ด้วยครับ ยายอะไรอะ ยังไม่ลุกเลย ยายอะไรออกช่อง7หรอ ข่าวความจำคุณยายกับคุณหนึ่งฮะ ได้บุญอันยิ่งใหญ่ค่ะยายมือเป็นอะไรยายแขนยังใส่ อยู่ยังไม่ เอาออกเลยยังจ้าพี่ตาหมอนัดวันที่ เท่าไหร่เนี่ยวันที่27ขอบคุณดอกกุหลาบจ้าน้องสาครคนสวยของพี่ ขอบคุณนะคะ น่ารัก น่ารัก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 ทุกคนเลยขอบคุณนะคะ เข้าไปเรียกให้ลุกยังมีสะบัดสะบิ้ง <laughs> มีสะบัดสะบิ้งใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ จ้า ตลกเนาะคนแก่นะเป็นงั้นแนะ เหมือนกัน นี่ก็เบาซะเมื่อไหร่แล้วเนี่ย <laughs> ไม่เบานะ <laughs> ใช่จะออกช่องหนึ่งเขาชมยายกับคุณหนึ่งอ้าวเหรอ ช่องหนึ่งช่องอะไรเว้ยจะได้ดูมั่งดูทันไหมเนี่ย เขามีออกด้วยเหรอ ยายเขาบอกยายออกโทรทัศน์กันนะ
อะไรแล้ว
เหมือนกันจ้าที่บ้านงอนไม่เบาเป็นอะไรก็คุณยายยายแขนหัก ขอชื่นชมคุณหนึ่งเลี้ยงดูยายอย่างดีขอบคุณค่ะ ช่องเจ็ด เหรอ ยายดอกไม้อะนะหาทุกคน ฉันไม่รู้จริงๆเปล่านะ ยายกินข้าวนะอร่อยจัง ยายดอกไม้นะออกช่องเจ็ดอะ
ออกยังไงแล้ว
ฮะ เขาว่ายายออกโทรทัศน์ช่องเจ็ดกันนะใช่เปล่าใช่ยายดอกไม้เปล่าไม่รู้เขาบอกยายก็อ่านยังไม่ อร่อยไหมคะยาย
ไปออกไม่ได้
ฮะ
ไปออกไม่ได้
ไม่รู้ไปดูกันช่องไหนพี่หนึ่งถึงว่าที่ช่องไหนใช่ค่ะเหรอยายดอกไม้ออกช่องเจ็ดเหรออ้าว เขาว่ายายดอกไม้ออกช่องเจ็ดเขาแล้ว
ไปออกไงมึง
ฮะ ผมไม่รู้สิไปออกไงนะแก ฮะ
ไม่รู้
<laughs> ไปออกไงเขาเรา ไปเอาอะไรมา
ไปถึงนี่แล้วลืมมีด
เขาว่ายายดอกไม้ออกช่องเจ็ด
ฮะ
เขาว่ายายดอกไม้ออกช่องเจ็ด
ไม่รู้ว่า
เขาว่ายายดอกไม้ออกช่องเจ็ดเขาบอก ฉันก็ไม่ได้ดู
ออกไป
ออกกินข้าวอะไรเขาบอกชมเชยออกช่องเจ็ด
เออ ไม่รู้เลย
ฉันก็ไม่รู้คนดูเขาบอกกันฉันก็ไม่ได้ดู แกงอะไรคะอร่อยไหมคะคุณยายทานข้าวหน้าอร่อยจังคะวันนี้ต้มยำปลายรส ระวังก้างนะยาย ยายเขากินปลาเก่ง ยายดอกไม้หัดซ้อมเซ็นชื่อเขานะ <laughs> ระวังก้างนะคะคุณยายนะยายดอกไม้เขาเซ็นชื่อได้
ฮะ
ฮะ เขาบอกว่ายายไปออกช่องเจ็ดอะจริงไหมเล่า
ผมจะไปรู้
อ้าวไปออกที่ตอนไหนเขาเราน่ะ
ไม่รู้
คุณยายออกช่องเจ็ดดังแล้วนะยายนุ่นก็บอกยายออกช่องเจ็ดกันนุ่น
มึงก็คงจะไปไม่ออกเลยอ่ะ
ฮะ
มึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงก็คงไปออกก็สิ
ไปออกที่ไหนเล่า เขาว่ากันงั้นเราก็ยังไม่เห็น ออกก็ออกไปสิ คุณยายออกช่องเจ็ดดังแล้วนะยายนุ่น ป่านี่ยุบไปมั่งหรือเปล่าแล้วน่ะ อ๋อยุบ เอาอีกตัวเนาะ
ไม่เอา
ข้าวมันยังเยอะเนี่ย
ใครอะไรยังมีมันไม่เอา
ผมกินไปตัวเดียวนะ ตามใจ น่ารักค่ะคุณยายคุณหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใครเขาเอาไปออกแล้ว
ช่างเขา กินไปเถอะ <laughs> ยายอารมณ์ไม่ดี เขาพูดเล่น ไม่ได้ออกนะเขาพูดเล่น คุณหนึ่งสุดยอดมากค่ะขอบคุณค่ะคุณยายต้องเอาเฟือก ออกเมื่อไหร่ใช่ไหมคะวันที่27จ้ะวันที่27หมอนัดจ้ะวันลืนเนาะวันนี้25แล้วเนาะ อ๋อนี่มี FC ก็ส่งมาให้ดูนี่ อ๋อมี FC ส่งมาให้ดูหลายคนเลยเนี่ย จาก Facebook ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณ FC ทุกคนจ้ะ ทำไมชอบกินไข่ทอดได้ใช่ละทุกทีไม่เอา ปลาไม่ค่อยกินนะ นี่จะตักให้
มากเกิน
เนี่ยกินเข้าไปเถอะมันเยอะๆข้าวกลางวันก็ไม่ค่อยจะกินนะ ขอจอขอใจหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าขอจอขอใจให้ยายหน่อยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ <laughs> รักคุณยายคุณหนึ่งมากๆขอบคุณค่ะคุณวันนะคะใช่ไหมคะ จากจังหวัดไหนเอ่ยคุณวันจากจังหวัดไหนเอ่ย โอ้ยหัวใจมาแล้วหัวใจรัวๆมาแล้วขอบคุณนะคะ นครปฐมอ๋อค่ะฝนตกไหมคะนครปฐม พี่โลกวันนี้แดดแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยทุกคน เดี๋ยวต้องซักผ้า
จะกินไม่หมดเนี่ย
จะกินไม่หมด ไม่ค่ะร้อน วันนี้คดข้าวให้เยอะใช่เห็นเมื่อวานนี้ขอเบิ้ลสองชามอ่ะ เอาปลาอีกหน่อยไหมนะปลาคืออีกครึ่งตัว
ไม่เอา
ไม่อร่อยไงล่ะ
เดี๋ยวจะเอาเอง
อยู่อำเภออะไรครับ ยายเราอยู่อำเภออะไรไว้ฉันลืมไปแล้วอ่ะ
อำเภอเมือง
ใช่เหรอ อำเภอเมืองยายบอกอำเภอเมืองนะครับยายกินข้าวเก่งมากคุณหนึ่งกับคุณยายออกข่าวช่อง7แล้วค่ะน่ารักดีขอบคุณค่ะยายอร่อยไหม อร่อยไหมก็ถามว่าอร่อยไหม
อร่อย
ผมคนพิโลกเหมือนกันครับอ๋อพิโลกเหมือนกันเนาะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งกับคุณยายกนกพรอยุธยาสวัสดีนะจ๊ะคุณกนกพร สวัสดีค่ะคุณยายกินข้าวน่าอร่อยจังค่ะ
กลางวันต้องกินข้าวกลางวันนะ
กลางวันไม่ต้องกิน
อิ่ม
กินก๋วยเตี๋ยวไหมแล้วกลางวันเนาะ
เยอะไม่เอาว่า เช้ากินเยอะกลางวันไม่หิว
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนจ้าจันฝนเยอะอ๋อที่จันฝนเยอะเมื่อกี้ค่ะ จันทบุรีฝนตกเยอะ
อะไรแบบที่น่ารักน่ารักมาแบบแชร์ในคลิปเสมอเลยชาวเน็ตบอกว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยผู้สูงอายุบางคนจำแม่นมากความจำดีเลิศค่ะเนี่ยไม่ลืมเด็ดขาด
สวัสดีคุณยาย
อย่ามาตุกติกนะยายมีหลักฐานแน่นหนาคุณยายน่ารักมากๆงานนี้โดนหลานชายแกล้งทดสอบความจำเอ็นดูทั้งคุณยายแล้วก็คุณหลานเลยนะคะ หลายคนบอกว่าเห็นคลิปนี้เนี่ยชมหลายรอบมากแล้วก็ดูไปยิ้มไปด้วยความน่ารักของสองยายหลานนะคะ ว่าน่ารักมากหลานชาย
สวัสดีคุณยาย ต๊อบเพชรบุรีแม่ค้าสายบันเทิงค่ะขอบคุณค่ะ ยินดีนะคะคุณหนึ่งทำกับข้าวเก่งไม่ทราบเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ หมดไหมนะ สวัสดีค่ะคุณยาย
ก็กินไม่หมดแล้วสิเนี่ย
ยังไม่หมด หายดีเหรอยังไม่หายดีเหรอคะยายหายเจ็บนะจ๊ะหายเจ็บหายปวดนะจ๊ะแต่ว่ายังไม่ได้ถอดเฝือกนะจ๊ะ วันที่27หมอนัดจ้าทุกคน คงจะเอาเฝือกออกกันเนาะ
กลางวันยังไม่กินเนื้อข้าว
สวัสดีค่ะคุณยายยายอายุเท่าไหร่ครับคุณยาย
93
93 93หรือ39
เก้า
ฮะ
93
93ใช่ไหมอ๋อ
อืม
ยาย93นะจ๊ะเปิดห้องหุ่น <laughs> อ่านไม่ทันเลยคุณณัฐพรลูกยายไปไหนหมดเหลือหลานดูแล เป็นอะไร อ๋อยายล้มจ้ายายล้มแขนหักนะ อย่าลุกขึ้นเดินเล่นนะเดี๋ยวล้มจ้าขอบคุณพี่ตานะจ้าเป็นห่วงยายตลอดเลย เดี๋ยวนี้เดินเก่งแล้วสิ <laughs> คุณณัฐพรให้หวยอีกแล้วคุณยายแขนเป็นอะไรครับคุณหนึ่งล้มจ้ะล้มแขนหัก จะเป็นเดือนละหายละ วันที่27เนี่ยหมอนัดเอาเฟือกออกแล้ว ยายรอแย่แล้วเนี่ยจะเอาออกให้ก็ไม่ยอมให้เอาออก บอกจะเอาขวานฟันออกให้เขาก็ไม่ยอมเนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องไปหาหมอเอาไหมเล่า <laughs> หมดไหมล่ะ
อืม
อ้าวหมดนะจ๊ะทุกคนตบมือให้ยายหน่อยเร็วยายดอกไม้เก่งมากกินข้าวหมดเลย บอกจะกินไม่หมดก็หมดแต่กินปลา หลดไปตัว เดี๋ยวก็กินยานะจ๊ะ รับพรจากยายกันนะจ๊ะทุกคนยายจะให้พรแล้วนี่ อาจารย์ดอกไม้จะให้พรแล้ว
ให้ทำมาค้าขึ้นกันนะให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกัน ให้ทำมาค้าขึ้นให้รุ่งเรืองให้ร่ำรวยให้ถูกหวยรางวัลอยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืนตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นจากความเลวร้ายตลอดไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องมันทองทาที่พอคุณแม่คุณบุญมั่นขวัญยืนไอ หายโรคหายภัยอายุยืนยาวเป็น900 ปี อายุยืนยาว900
ยาย
ปีอยู่ดีกินดีตลอดไป พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไป ขอให้ทั้งลูกหญิงลูกชายหลานหญิงหลานชายขอให้เจริญ เจริญเจริญก้าวหน้าต่อไปจะซื้อข้าวขายของ ซื้อง่ายขายดีทั้งปีทั้งเดือนชนะพ่อคุณแม่คุณเอา
สาธุจ้ะ
บุญมั่นขวัญยืน ตลอดไป
อ้าวยายต้องกินยาความดันทุกวันนะจ๊ะทุกคน รับพรจากยายจ้าสาธุสาธุครับสาธุ ขอให้พรที่ยายให้ส่งถึงทุกทุกคนนะจ๊ะ ส่งถึงทุกๆคนเลยสาธุจ้ายายบุญนี้จงย้อนถึงยายด้วยนะจ๊ะ
อืม
สาธุจ้ายายดอกไม้ยังไม่หายหรือคะพอดีพี่ชายเสียชีวิตก็เลยไม่ได้เล่นอ๋อเสียใจด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ยายหายเจ็บหายปวดแล้วจ้าจะถอดเฝือกวันมะรืนนี้แล้วจ้า ใช่ไหมยาย หมอเขาจะถอดให้จะยอมให้ถอดไหมเนี่ย
อ้าวก็อยากให้ถอนเดี๋ยวนี้สิ
อยากให้ถอดเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม นึกว่าจะไม่ให้ถอดนะเดี๋ยววันลืนจะพาไปหาหมอแล้วอะ
แม่
ให้ถอด
เนี่ยมันก็กำได้เลยเนี่ย
ไหนอะลองกำให้ FC ดูสิ แล้วมันยังเจ็บไหมเล่า
มันก็ยังเจ็บมั่งนิดๆหน่อยๆอะไร
เหรอหรือนิดๆหน่อยๆอะไร โอเค ทนอีก2 วัน อีก2 วันก็แล้วออกแล้ว โอเคนะคะทุกคนวันนี้แค่นี้นะจ๊ะขอตัวทำงาน สักนิดหนึ่งวันนี้ ยายบ๊ายบายหน่อยสิ
บาย
ยิ้มยิ้มให้ทุกคนดูหน่อยใจร้อนอีก <laughs> ยิ้มมันหวานที่ยายยังไม่ค่อยหวานเลย เอ้ามันยังไม่ค่อยหวาน <laughs> ดีแล้วยายหายบวมขอบคุณพี่ตานะคะขอบคุณ FC ทุกคนนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับทุกความรู้สึกดีๆนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ส่งจูบด้วย บอกรักทุกคนก่อน
รักทุกคนค่ะ
ใครรักอะ
ฮะ
รักใครมั่ง
ก็ไม่รู้สิทุกคนแหละ
ทุกคนแน่ <laughs> โอเคนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะฝากติดตามยายดอกไม้ด้วยนะจ๊ะกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะฝากดูคลิปด้วยนะจ๊ะยายน่ารักไทยล้มโลก <laughs> ขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะ